ฟิวเฮ้ย ตรงนั้นมันอะไรเนี่ย ฮ่า ฉันซื้อดีเอาโดบยังไงล่ะ ดีเอาโดบมากกว่า เฮ้ย แกนี่เอาโดนัทไป โอ้โห เฮ้ย กินโดนัทดีกว่าวะ เฮ้ย เราหน้ากากแป๊บกินก่อน นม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  ใส่เสื้อละ เฮ้ย แกเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยสดน้ำเหรอวะ อยู่ดีก็ไปอยู่ในมือ เอ้ย ไปแล้ว เฮ้ยฉันมีดาบแห่งเดียวโดบ ฟิงอ้าวเฮ้ยทำไมฟันไม่เล่าวะ เก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ย แกดิเอาฟันตึงปูมปูมปูม บวกกระเด็นหายไปเลยดิปูมปูม ปูม ปูม โอ้โห นี่แกตายแล้วสินะให้ฉันยังไม่ตายเว้ยฉันหายไปแล้ว เฮ้ยแกเอ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนดิ วิว วิว5 นาทีต่อมา ปิงปิง กินป๊อปจนสบายใจเฉยว้าว เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยป๊อปละฉันเว้ย แกอะไรวะ ไต นี่ เฮ้ยเดี๋ยวแกว่ายังไงนะฮะ แกนั่นแหละมารับฉันก่อนได้ เฮ้ยเนอะเอ้ยตกเอ้ยเอ้ย อ๋ออ๋อเออตาย เฮ้ยมันตายแล้วสินะ แต่หน้ากากซื้อแป๊บ ไปก่อน เฮ้ยไม่ตายเว้ย เฮ้ย โอ้ใส่หน้ากากแป๊บ กินป๊อปเราดีกว่างมงมกินไปให้หมดเลย Skibidi dop dop yeah yeah skibidi deep deep แกตายซะเถอะ Skibidi skibidi dom dash yes skibidi dop deep ไอ้ฉันมากำจัดการแล้ว skibidi dop dop yes yes skibidi deep เออ ฮ่าโดนฝาชักโลกดีไปดิเฮ้ยเตะเป็นลูกบอลดีกว่านี่ลูกบอลนี่ลูกบอลนี่ฟิวไปแล้ว จบ